นางสาวชิราภรณ์ หัตถา ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านหาดจิก อำเภอกะบุรี จังหวัดระนอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ผู้ขอรับการประเมินเพื่อขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้านางสาวชิราภรณ์ หัตถา เกิดเมื่อวันที่ 19 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2530 ปัจจุบันอายุ 33 ปี ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ 19/1 ถนนราชพานิช ตำบลเขานิเวศ อำเภอเมือง จังหวัดระนอง ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช 2552 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล จากมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์น ปีพุทธศักราช 2554 สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ปีพุทธศักราช 2560 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ประวัติรับราชการ ปีพุทธศักราช 2557 เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหาดจิก อำเภอกะบุรี จังหวัดระนอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ปีพุทธศักราช 2559 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูอันดับคศ.1 โรงเรียนบ้านหาดจิก อำเภอกะบุรี จังหวัดระนอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง รวมอายุราชการ 6 ปี 7 เดือน งานที่ได้รับมอบหมายด้านการสอน ข้าพเจ้ารับผิดชอบการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ปีการศึกษา 2561 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และปีการศึกษา 2562 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ปีการศึกษา 2561 ดำรงตำแหน่งฝ่ายบริหารงานทั่วไปโรงเรียน ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 หัวหน้าโครงการงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หัวหน้าโครงการงานส่งเสริม ICT เพื่อการจัดการเรียนรู้ คณะกรรมการโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาอังกฤษ ครูผู้ดูแลห้องคอมพิวเตอร์ ครูเวรประจำวันศุกร์ และเวรรักษาความปลอดภัยประจำเดือน ปีการศึกษา 2562 ดำรงตำแหน่งฝ่ายบริหารงานทั่วไปโรงเรียน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หัวหน้าโครงการงานอนามัยโรงเรียน โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อม หัวหน้าโครงการปัจฉิมนิเทศ ปฐมนิเทศ โอเพ่นเฮาส์ ครูผู้ดูแลห้องคอมพิวเตอร์ เวรรักษาความปลอดภัยประจำเดือน งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา
ด้านที่ 1 คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย ข้าพเจ้ายอมรับนับถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของสังคม ปฏิบัติตามกฎระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้กับทางราชการอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด มีการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านวิชาชีพ จากสิ่งที่หลากหลาย ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อุทิศเวลาให้กับทางราชการ โดยการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจ ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในด้านการแต่งกายถูกต้องตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ
ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้ารับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ขยันอดทน และมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นในคุณธรรม มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน เช่น รับผิดชอบการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ ในงานปล่อยสัตว์น้ำสานสัมพันธ์ไทยเมียนมา โดยสำนักงานกรมประมงจังหวัดระนอง โดยมีนายอำเภอกะบุรีมาเป็นประธานในพิธี ฝึกซ้อมนักเรียนแสดงพิธีเปิดในงานขึ้นโขนชิงธง จัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานในพิธี เป็นต้น
ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจในวิชาชีพ ซึ่งปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม สร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้เรียน มีการพัฒนางานในวิชาชีพ โดยการเข้าร่วมการอบรม เชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการพัฒนาทักษะฟังพูดภาษาอังกฤษ ด้วยวิธีการสอนที่ยึดเนื้อหาเป็นสำคัญ ผ่านการอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การสื่อสารภาษาอังกฤษ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้ลงมือกระทำของหน่วยงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง และผ่านการอบรมการขยายผล การพัฒนาครูแกนนำภาษาอังกฤษ ในระดับภูมิภาค บูตแคมป์ของหน่วยงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอน ถ่ายทอดความรู้ เอาใจใส่ผู้เรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ประพฤติปฏิบัติตามหลักจรรยาบรรณวิชาชีพ มีจิตอาสาและมุ่งประโยชน์ส่วนรวม จัดการเรียนรู้ที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ให้ความสำคัญกับผู้เรียนแต่ละคนอย่างเท่าเทียม เพื่อวางรากฐานชีวิตให้เจริญงอกงามอย่างสมบูรณ์ และมีพัฒนาการสมวัย ด้านที่ 2 ความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 เป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีคุณภาพ จัดทำสื่อการเรียนการสอนและนำไปใช้อย่างสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีแฟ้มสะสมผลงาน จะเก็บผลงานอย่างเป็นระบบ ได้ศึกษาหาความรู้ในรายวิชาที่ทำการสอน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ซึ่งส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามที่ต้องการให้เกิดขึ้น ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือหน่วยงานที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้ามีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ได้แก่ การประชุมอบรมสัมมนาวิชาการการศึกษา ค้นคว้าจากเอกสารทางวิชาการ ตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ มีการประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ ให้แก่
ครูจะถามเป็นรายบุคคลนะคะให้นักเรียนตอบ นะคะอ่ะ ถามดวงกมล
ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้
stand up please. How old are you?
และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ
I am 8 year
หรือหน่วยงานที่รับผิดชอบ
old. I
ข้าพเจ้ามีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้
7 year.
ด้วยวิธีการต่างๆ
Happy birthday. This is
ได้แก่ การประชุมอบรมสัมมนา
อ่ะ
วิชาการการศึกษา ค้นคว้าจาก เอกสารทางวิชาการ
Okay, very good. Clap your hand, please.
ตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ มีการประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ ได้แก่
Thank you.
การจัดทำเอกสารใบงาน ใบความรู้ แบบทดสอบสื่อ และแผนการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 3 ผลการปฏิบัติงาน ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เปรียบเทียบผลการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ปีการศึกษา 2561 และปีการศึกษา 2562 นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษสูงขึ้น
จากการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลและมีผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประเภทครูผู้สอน จากนายอำเภอกะบุรี เป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดเพลงคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 เป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดเพลงคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 69 เป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมการประกวดสวดมนต์แปลอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงสากล ประเภทหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันต่อศัพท์ภาษาอังกฤษ Crossword ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
เป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ในการประกวดเล่านิทานภาษาอังกฤษ ตามโครงการรักการอ่าน ของหน่วยงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง เป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลการเข้าร่วมการประกวดอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษ ตามโครงการรักการอ่าน ของหน่วยงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง และเป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 68 ข้าพเจ้าได้ยึดมั่นในอุดมการณ์และจิตวิญญาณความเป็นครู อันสูงส่ง พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ กำลังกาย กำลังสติปัญญา และตั้งมั่นอยู่ในความสุจริต ยึดผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง และจะขอปฏิญาณว่าจะตั้งใจอบรมสั่งสอนศิษย์อย่างสุดความสามารถ ถ่ายทอดความรู้แก่ศิษย์จนแตกฉาน โดยไม่ปิดบังอำพราง ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับข้อแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ